เอาละครับตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการเปรียบมวยนะครับ
อันนั้นเสื้อดำเสื้อดำ
ก็จะ เป็นการเปรียบมวยสดๆเลยนะครับ
เพื่อนกันหมดเลย
เป็นการเปรียบมวยสดๆเลย
ใครจะชก3คนตัวใหญ่ๆนะมีไหม
นี่ครับครูเพลินครับ
ขึ้นมา
ผู้จัดนะครับแล้วก็ ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็น
ตัวใหญ่ๆนะ 3 คน
นักมวยนะครับ
มีไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ชาติพันธุ์นะครับก็จะเป็น
มีแล้วขึ้นมาเลย
พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับปากกยอพี่น้องชาวเมียนมาหรือพม่านะครับแล้วก็พี่น้องม้ง
นะครับ เราเหลืออีกกี่คู่เหลือคู่เดียว
พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับแถบชายแดน
2 คู่
อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ละมาดอำเภอท่าสองยางนะครับ
มีไหม 3คนใครจะชกตัวใหญ่ๆหน่อย
ก็จะเปรียบกันสดๆแบบนี้ครับ จับคู่กันได้ก็เดี๋ยวลงไปแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ
ไม่มี
น้ำมันมวยไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่เลี้ยงก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชกนู่น
ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีแต่เพื่อนๆ
ในโรงเรียน 13 14 15เนี่ยข้างในเนี่ยปริน
ที่ มาอยู่ด้วยกัน 2-3 คนนี่แหละ
เนาะมีอีก 3 คืน
ที่จะมาเป็น
นะครับ
พี่น้องที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ
ในโรงเรียนจีนเนี่ย ข้างในเนี่ย13 14 15 3คืนนะครับ
ยอดเลย
มี3คืนโรงเรียนจีนนะ
คืนนี้แอดมินนะครับแอดมินก็มาเป็นแพทย์สนามนี่นะครับ
ข้างใน 13 14 15 เดี๋ยวเสร็จนี้ก็
เช่นเคยนะครับกับเวที
ย้ายไปข้างในเลยนะครับ
มวยวัดมวยบ้านบ้านมวยวัดแบบนี้นะครับ ก็จะมาเป็นแพทย์สนาม คอยให้แอมโมเนียแล้วก็
ไอ้นี่อย่าง
ถ้ามีแผลมีเย็บก็
โต้มันบ่ค่อยเป็นก็แบบ
เย็บให้ ปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นนะครับ สำหรับ FC มวยวัดนะครับก็ไปรับชมคลิป
ไปได้ก็ล่าอยู่ไหน
มวยมันๆนะครับมันทุกคลิปสนุกทุกคู่นะครับ
48
ที่
ไหวว่าเขาเคยต่อยนะลูก
ช่องได้นะครับ ก็จะมีทั้งเป็นคลิปสั้นแล้วก็
เขาเคยชกมาหลายครั้งแล้ว
คลิปเต็มนะครับ
บ่เคยชกนี่บ่ได้ละมันจะบ่ม่วนเอา
ก็ สนุกสนานตามภาษานะครับตามภาษาของมวยวัดมวยบ้านๆนะครับเปรียบกันสดๆแล้วก็
มันตีม่วนข้างเดียวบ่ม่วนนี่กัน
ต่อยกัน 3 ยกนะครับ ครบยก
มาบ่เป็นอย่างลงมา
จบเกมก็คือจบนะครับ
เดี๋ยวไปตีวันที่13 14 15เนี่ยในโรงเรียนจีน ไอ้ตัวนี้วะ เนี่ยสองคนนะลงมาจดชื่อลงมา
นี่ครับพี่เลี้ยง กลุ่มผู้ชมนะครับก็จะประมาณแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของพี่น้องชาวเมียนมานะครับเมียนมา
ลงมา เอาไหนนี่บ่เอาหรอ
ก็จะมารับชมกันอย่างล้นหลามนะครับ
ตัวน้อยบ่เอาหรอ อะไรลงมาแล้ว
ยิ่งกว่าเวทีของ
ลงมาจดชื่อ
ช่องเจ็ดสีนะครับกองเชียร์ก็จะยิ่งกว่านั้นนะครับ สนุกสนานเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับหลังจากการ ไปตรากตรำทำงานนะครับเลิกงานมาก็มาพักผ่อนหย่อนใจมาชมมวยกันนะครับ
พอละแม่พอละ เดี๋ยวไปชกที่ในโรงเรียนเลยก็ มี3คืนชกเต็มที่เลย
ตอนนี้ก็เปรียบกันได้แล้วนะครับ ก็โดยประมาณนะครับโดยประมาณคืนหนึ่งก็โดยประมาณ9คู่นะครับ9คู่โดยประมาณบางทีก็ อาจจะล่วงเลยไปเป็น10
เอาเนี่ย
11คู่อะไรก็มีนะครับ แล้วแต่บางคืนบางครั้งนะครับ
ชื่ออะไร
นี่ครับบรรยากาศนะก็จะเป็น
เนาะ
อันนี้จะเป็นงานแบบงา
คาดเชือกเป็นมวยไทย
นฤดูกาลนะครับงานฤดูกาลงานหน้าหนาวงานวัดบ้างนะครับงานแสดงสินค้าบ้าง เป็นพวกลอยกระทงวาเลนไทน์
เอาคู่ พอละ
ปีใหม่อย่างนี้นะครับ
อันนี้คาดเชือกนะ
ก็จะจัดแล้วก็จะ มีมวยมา
เนี่ย
ให้ได้ชมกันนะครับก็มีทั้งรูปแบบ
ทะเลนะ อันนี้
ของมวยไทยนะครับแล้วก็มวยไทย 3ยกนะครับแล้วก็มวยคาดเชือกนะครับแบบ
ตัวมันน้อยกว่าก็
สวมนวมเล็กหรือว่าผ้าพันมือนะครับ
นี่ใหญ่
ก็สนุกสนานกันไปนะและเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีเดียวนะครับเวทีเดียวในประเทศไทยนะครับที่สนุกที่สุดในโลกนะครับสนุกที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่า ผู้ชมแล้วก็นักมวยนะครับก็จะ ต่อยกันแบบ ไม่บรรยังก็บรรยังนะครับไม่ลีลานะครับไม่มีชั้นเชิงนะครับครูมวยนี่แทบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใช้สัญชาตญาณดิบนะครับ ของการเอาตัวรอดนะครับแล้วก็มา เปรียบแล้วก็มาชกต่อยกันนะครับเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นการแสดงสปิริตนะครับแสดงความเป็นลูกผู้ชายนะครับแล้วก็มา ลองฝีมือประมาณนี้นะครับหรือว่ามาลองเหยียบผืนผ้าใบหรือว่ามาเป็นก้าวแรกนะครับก้าวแรกของ นักมวยอาชีพนะครับที่จะก้าวสู่การเป็นนักมวยอาชีพต่อไปนะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสให้กับเด็กๆนะครับ
พอ 10 คู่
ให้กับเด็กๆแล้วก็
เดี๋ยวคู่แรกเลย
นักมวยรุ่นใหม่นะครับต้นกล้ามวยไทยนะครับ
คู่แรก
ที่จะได้มา
ไปแต่งตัว
ประลองเวทีนะครับแล้วก็ประลองฝีมือกันนะครับ สำหรับ FC Muaywat นะครับก็อย่าลืมไปรับชมคลิปเต็มแล้วก็คลิปมวยมันๆนะครับที่ ในช่องได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะครับก็จะ เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศทั่วๆไปของ การเปรียบมวยแล้วก็ของผู้ชมนะครับ ของการจัด มวยที่นี่นะครับ แอดมินก็ทำหน้าที่นะครับเป็นแพทย์สนามนะครับ เป็นแพทย์สนามมวยนะครับ ก็ดูความ เรียบร้อยของนักมวยนะครับแล้วก็ดู การบาดเจ็บของนักมวยนะครับปฐมพยาบาลให้เบื้องต้น แล้วก็การให้แอมโมเนียนะครับสำหรับนักมวยที่หายใจไม่ระบบหายใจนะครับ ไม่ปกตินะครับหรือว่าหายใจ แรงไปหรือว่าเร็วไปนะครับหายใจไม่ทั่วท้องไม่ทันนะครับ
เมื่อกี้คู่แรก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ในคลิป ที่ท่านชื่นชอบนะครับไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้นะครับ
เท่กัน อันนี้คู่สองก่อนเดี๋ยวก่อน คู่สอง เมืองทองกับอ่าวมาเบิกนวมกระจับเร็ว
สำหรับการไลฟ์สดนะครับก็จบ
เดี๋ยวคู่ที่หนึ่งเนี่ย
เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว รอไปชม มวยคลิปเต็มกันในช่องกันได้นะครับสำหรับ
เดียวด้าน 19นี่ไฟแดง
FC นะครับ
ไอ้